วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักสถานที่ออกกำลังกายอีกแห่งหนึ่งของอำเภอภูสิงห์ครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู หรือเรียกกันสั้นๆว่าเขื่อนห้วยติ๊กชู เขื่อนห้วยติ๊กชูตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ ห่างจากที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ไปราวๆเกือบ 2 กิโลเมตร ลัดเลาะไปตามถนนหนทาง ไม่นานนักก็จะเจอเขื่อนดิน ที่บรรยากาศยอดเยี่ยมมากครับ นี่คือสถานที่ออกกำลังกายอีกแห่งหนึ่ง ที่มีความเหมาะสมมากนะครับ ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ลู่วิ่งต่างๆนะครับ ตลอดจนเป็นพื้นที่เขื่อนที่มีลมเย็นสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการวิ่งนะครับ ไม่พลุกพล่านมากจนเกินไป บรรยากาศยามเย็นก็แลดูสดชื่นนะครับ หายใจเข้าได้เต็มปอดสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจที่จะมารับลมชมวิว มาชมบรรยากาศที่ดีของอ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู หรือมาวิ่งเพื่อการสันทนาการและออกกำลังกาย ก็แนะนำให้มาวิ่งที่นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู ในช่วงเย็นๆนะครับ ในช่วงค่ำๆก็อากาศค่อนข้างดีทีเดียวครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอชายแดน ติดราชอาณาจักรกัมพูชา แต่ว่ายังคงมีพื้นที่ดีๆ ยังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่เรียกว่าอะไรๆก็ดีที่ภูสิงห์อีกเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาเรื่องราวของอำเภอภูสิงห์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ